ป้ายยา สาม บอร์ดเกมสุดมันที่จะทำให้ปาร์ตี้ปีใหม่ของคุณเนี่ยไม่มีคำว่าอ่อม แต่ละเกมเนี่ยสนุกเล่นง่ายแล้วก็เหมาะกับทุกแก๊ง ใครยังไม่เคยลองบอกเลยว่าห้ามพลาด
เกมแรก Pile Up
เล่นง่ายๆ แค่ผลัดกันสุ่มหยิบไม้ออกจากถุงแล้วมาวางตามแท่นสีบนหอคอยหรือระหว่างไม้ที่มีสีตรงกันให้ balance ที่สุด ใครที่ทำไม้ร่วงหรือว่าหอคอยล้มเนี่ยก็จะโดนลบแต้มทำไม้ร่วงเนี่ยลบหนึ่งทำหอคอยล้มลบห้าใครที่ติดลบถึง สิบเอ็ด แต้มก่อนเนี่ยก็จบแพ้ไปเลยจ้า ต่อด้วยเหมียวระเบิดเกมสุดป่วน ที่ต้องลุ้นตอนจั่วการ์ดออกจากกองกลางไม่ให้เจอระเบิด พอถ้าเจอแล้วไม่มีการ์ดปลดระเบิดเนี่ยจะต้องออกจากเกมทันที ความสนุกคือการมีการ์ด action ไว้ป้องกันตัวแล้วก็แกล้งเพื่อนแบบเพียบ ทั้งดูอนาคตสับกองหรือบังคับให้เพื่อนจั่วการ์ดและเกมสุดท้ายอาวารอนเกมสายบัฟที่ต้องใช้ทั้งสมองแล้วก็ไหวพริบผู้เล่นเนี่ยจะต้องแบ่งเป็น สอง ทีมคืออัศวินฝ่ายดีแล้วก็โจรสายลับฝั่งอัศวินเนี่ยจะต้องช่วยกันทำภารกิจให้เสร็จถึง สาม ครั้ง ส่วนโจรเนี่ยต้องเนียนเป็นอัศวินแอบขัดขวางทุกวิถีทางเลย ถ้าโจรทำภารกิจล้มเหลวได้สำเร็จเนี่ยอัศวินก็จะแพ้ทันที บอกเลยเกมนี้ลุ้นทุกจังหวะโดนปั่นกันจนหัวร้อนแน่ๆ และนี่คือ สาม เกมที่จะทำให้ปาร์ตี้ปีใหม่ของทุกคนเนี่ยสนุกกว่าเดิม ใครเล่นเกมไหนไว้บ้างเนี่ยบอกกันหน่อยนะ หรือว่าถ้ามีเกมไหนที่อยากจะป้ายยาพวกเรากลับเนี่ยคอมเมนต์มาได้เลยนะ